พี่ก็คุยกับนี่ไป FC ให้ นี่ไงพี่เข้าขยิบเข้ามาดี
เอาทำไมไม่มี
ไม่เราต้องพูดกันว่าอันนี้เรามาทำอะไร
โอ้โห สวัสดีคนดู 35,000 คนนะครับที่เข้ามา
อุ้ยไวมากคนดูอ่ะ281เรื่องจริงไม่ได้โกหก ไวมาก
ธรรมดา
328แล้ว
800ผมก็ทำแล้ว
358แล้วอ่ะ
สวัสดีจ้า
ฮัลโหล
วันนี้เรามาทำอาหารที่ยากที่สุดนะครับ
คุณทำไปเลยผมกินข้าวแล้วผมไม่ไว้ใจคุณ
นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ อยู่ในช่วง
430แล้วอ่ะ
EP เราทำเราเขียน ตอนนี้ยังไม่มีชื่อรายการเลย ชื่อรายการว่าอะไรดีพี่
ครัวกากาก ครับตอนนี้เราอยู่กับน้องพร้อมอธิการบดี
นะครับโดนแบนอะ
ทำไมคุณถึงได้เป็นอธิการบดี
โดนแบนนะครับ
อ้าวคนเหรอ
วะ
ผมคอแข็งสุดในมอฮะ
จริงเปล่าได้เป็นอธิการเลยเหรอ
ไม่พอเลย
ธรรมดา
จริงปะเนี่ย
สวัสดี510คนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา วันนี้ครับเราจะมาทำอาหารที่ เขาเรียกว่าอะไร อาหารที่ทำยากที่สุดนะครับ นี่ครับ อาหารที่ทำยากที่สุดนะครับอย่างที่ผมเคยกล่าวไปไว้ใน EP แรกนะครับ ก็คือ มันจะเป็นอาหารที่ทำยากที่สุดสำหรับคนทำอาหารไม่เป็นนะครับ
คุณเอาผมมาทำอะไรเนี่ย ฮะ
เอามาให้ไม่เหงาไงครับ
อ๋อได้เดี๋ยวผมกินอยู่อย่างเงี้ย
นี่ครับ แล้วก็อยู่กับพี่วอนะฮะ เป็น ไม่พี่มัน
มันไม่พอ
<laughs> มันใส่ไม่ได้
ก็อย่างนี้ไงคุณ
นี่ครับ ต้องให้เชฟระดับโลกฮะ
ระดับโลกผมได้มิชลิน3 ดาว
ไม่ใช่เลยนะ
คือไปทำงานเคยไปทำงาน
มันยางรถหรือเปล่า มันยางรถหรือเปล่า
ซ่อมยางรถอะไรก็ว่าไป
เอานะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเอาน้ำก่อนนะครับ น้ำอยู่ไหนพี่ นี่เลยเหรอ เราจะเอาน้ำเย็นไปเวฟ
อ๋อถ้าเป็น
เฮ้ยได้นะ
นี่อันนี้ได้เลย
ได้ เดี๋ยวมันก็ร้อน
ได้ อืม
ร้อนช้าไง
เดี๋ยวไปขอ
สวัสดี600คนนะครับ
ใช้ได้ปะอร่อยดีปะ ขอ ลูกคุณอีกได้ไหม
เข้ามาดูการทำอาหารที่ยากที่สุดแล้วนะฮะ
คนดู600 คนแล้ว
พี่บอกไปไหน
อยู่ตรงนี้
ไวมาก
เดี๋ยวผม จะรอดูคุณ
เปิดมาร้อนเลย
มันปิดอย่างปิดยาง
เห็น
นี่นะครับ การทำอาหารที่ยากที่สุดนะครับ
เห็น เรียบู
ผมควรจะเอาน้ำออกปะ เท่านี้เลยเหรอ เนี่ย
เดี๋ยวนะ
มันไม่จมอ่ะ มันไม่จม
เดี๋ยวพี่คิดก่อนว่า ไม่มันได้ น้อง เวฟสักนาทีหนึ่งก่อนใช่ไหมแล้วค่อยพลิกได้
ได้พี่กดดิ
หายนะเอาไง
หา ต้องเอาใหม่
ทำเป็นไม่รู้ทำเป็นไม่รู้
ทำไมไม่รู้เอาใหม่
เดี๋ยวพี่จะ
หนึ่งสอง โอ้โหโอ้มันไม่ติดนะพี่ลองมาเปลี่ยนเป็นตำแหน่งผมไหม
นี่เดี๋ยวเล่นให้ดู
ไหนไหน ไหนไหนอ่ะ
เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาวันนี้ไปเวฟนะครับ
เราจะนี้เข้าไปเวฟนะฮะ
เออง่ายๆนะครับ ปบเห็นไหมเออ
โอ้ย อยากลองทำอีกทีหนึ่ง
เนี่ยได้หา
อ่ะลองทำใหม่ลองทำใหม่เมื่อกี้ซ้อม
ของ
เมื่อ
อยู่กับมือแท้ๆของอยู่กับมืออ่ะไม่รู้จักเล่นน่ะ
กี้ซ้อมเลย ไม่เมื่อกี้ซ้อม
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่บอกเริ่มใหม่เริ่มใหม่เร็วๆ
ผมว่าเราข้ามนี้ไปดีกว่าพี่ เนี่ยเอ้ยมันเยอะมากเลยนะ
ฮะ
มันจะไม่ระเบิดใช่ไหมพี่
ไม่พี่เคยทำ
เคยทำนี่คือระเบิดไหม อันนี้ครับเราก็กำลัง เอาเข้าไปเว็บนะครับตอนนี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะว่า ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ600คุณอ่านครับคุณอ่านอธิการบดีครับ
ลองอธิการดิ
คุณอ่านลองอธิการครับช่วยอ่านคอมเมนต์ให้หน่อยฮะ
ไม่อธิการบดี
มีคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างครับ ผมรู้สึกว่ามีแต่ด้าน negative เลย
จริงไหม
เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
ฮามากเลยพี่ พี่วอขำเก่ง ขนาดตลกยังหล่อเลยฮะ
ครัวไหม้แน่เตรียมหมายเลขรถดับเพลิงไว้เลย รายการเมนูยากจากไดโนเสาร์ เฮ้ยได้พี่
คุณใส่อันนี้ไปด้วยดิ
ชื่
วอเจ็บไหมเขาถามว่าวอเจ็บไหม
อรายการผม
ฮะ ไม่ครับเพื่อความหา
เพื่อความหาได้หนึ่งรอยยิ้มอยู่
คนดูทั้งหมด
ของอยู่กับตัว
จะ700คนแล้วพี่วอเขาเรียกแต่พี่วอกันพี่วอพี่พร้อม
ไม่มีใครพูดถึง
พี่พร้อมคะพรุ่งนี้มางานเกียร์กาวไหมคะ
ไม่ได้ไปครับ
ไปครับไป
ไม่ได้ไปครับ
รีวิวนี้หน่อยซอส คุณสมบัติเป็นไง
พี่พร้อมน่ารักวันนี้เจอด้วยแงแง
คือ ผมจากที่อ่านมานะครับเนี่ยครับ
พี่ไปกรุงเทพทำไมอ่ะ
เฮ้ยภาษาเกาหลีเหรอ อ่านภาษาเกาหลีด้วยเหรอ
ไปเที่ยว เนี่ยครับ ผมอ่านนะครับนี่คือ ซัมยังนะครับมันเป็นมาม่าเส้นใหญ่นะครับ งงกันดีอ่านออกได้ไง
เยโด
เนี่ยแม่งเขียนภาษาอังกฤษอยู่ตรงเนี้ย นะครับจากที่ผมศึกษาการ น้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำจิ้มเหรอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสนะครับผมจากที่ผมอ่านตรงนี้มานะครับเป็นภาษาเกาหลีนะครับผมแปลความได้ว่า ลูกโกเตช่องนักเจก็คือ
ได้
ผงชูรส
อยู่ฝืนต่อไปคุณ
ผงชูรส 100% นะฮะ
โมโนโซเดียมกลูตาเมต
เต็งแล้วเต็งแล้ว
จริงครับจริงครับ
คือโซเดียมนะฮะโซเดียม 100% นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากผมร่วงนะฮะก็สามารถกินได้นะฮะ ก็
เฮ้ยเขาวิจัยมาแล้วว่า
ไม่
ผงชูรสไม่ทำให้ผมร่วงนะครับ
แต่ผมครับแต่ผมสามารถทำให้คุณผมร่วงได้
จะทำให้ ไม่ใช่ร่วงแค่ผมนะครับ
เฮ้ยมันต้องทำไง
ไม่
ต้องทำไงอ่ะ
อันนี้มัน ยังไม่ร้อนใช่ไหม
โอ้ย แล้วพี่เอามือจิ้มลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
องค์กรสาธารณสุข
ไม่ได้เลยนะเนี่ย
คุณต้องมาดูนะ
คุณ600คนดูแล้ว
เออว่ะ ภาพพจน์ที่สั่งสมมาเป็นเวลา20 กว่าปี
เขาเช็คความร้อนนะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส
ไม่คุณก็พลิกด้านใช่ไหม แล้วคราวนี้
มา
เขาบอกว่ากินมาม่ารอแค่3 นาทีแต่ถ้ารอคนดีกี่ปีถึงจะมีใจเออ
ผมไม่รู้นะฮะแต่ว่ารอต่อไปนะฮะ
ช็อตให้เราหน่อย
นี่ครับ มาม่าเกาหลีนะครับ มันมีผงชูรสแล้วก็ผงปรุงแต่งเยอะมากนะครับก็ คือจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนกินนะครับกินบ่อยๆไม่ค่อยดีหรอก แต่ว่าสำหรับเราแล้วนั้นไม่สน เอ้นี่มันอร่อย
มันเป็นเนื้อไงเนื้อแดดเดียว
นะครับ วัตถุดิบนะครับที่เราจะทำในวันนี้นะครับก็จะมี มาม่าเกาหลีครับแล้วก็
เฮ้ยสปอนเซอร์ยังไม่เข้าบังไว้ก่อน
บังไว้ก่อนนะครับ
บังไว้
สปอนเซอร์ยังไม่เข้านะฮะ
สปอนเซอร์ไม่เข้าผมก็ไม่ให้คุณ
ยูทูบเบอร์มากเลยอะ
นะครับก็จะเป็น ชีสไบต์ของยี่ห้อหนึ่งนะครับ
จากซื้อจากมินิมาร์ทหนึ่ง
ใช่ซื้อจากมินิมาร์ทหนึ่งนะครับ
ที่เราไม่ขอเอ่ยชื่อ
ใช่สปอนเซอร์ไม่เข้าเราไม่เปิดนะฮะ ครับแล้วก็ซื้อมาครับแล้วก็จะเอามาหั่น นะครับก็
มี กระจอกงอกง่อยมากเลย
มาม่าต้องเข้าแล้วแหละต้องเป็นสปอนเซอร์ให้พี่พร้อมพี่วอแล้ว
นะครับตอนนี้เราก็
พี่วอเรียนอยู่ไหนหรอ
อะ
พี่วอเรียนอยู่ไหนหรอ
โอ้โห พี่จบไปเป็นชาติหนึ่งแล้วครับผม
พี่อายุเท่าไหร่นะพี่วอ
25แล้วครับ
พี่วออายุ25นะครับส่วนผม20นะครับทุกคนก็ห่างกัน5ปีนะครับ
หน้าเท่ากันเลย
นี่นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะหั่นนะครับชีสไบต์เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อการที่กินง่ายๆนะฮะ
เมื่อกี้คุณตั้งเวฟกี่นาทีวะทำไม มันอุ่นๆแบบไม่ร้อนไม่มีความร้อนเลยวะ
ผมตั้ง3นาทีคุณตั้งเท่าไหร่
โหผมตั้ง5 นาที
มันจะ
หรือไมโครเวฟมัน
เนื้อไฟมันเบาเหรอ
เธอดูปรับองศาด้วย
ผมตั้งไว้สูงอะสูงแล้ว
ใช่ ไม่เอาระเบิดแล้วกันแค่นั้น
ตั้ง
วันนี้เราจะได้กินไหมครับ
ไม่ผมมากินข้าวมาแล้วครับเดี๋ยว
พี่พร้อมสูงเท่าไหร่คะไดโนเสาร์ชอบกินมาม่าเหรอคะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเก้าอี้หัก
เอาดี
จริงก็ยาก
ดันขาไว้ดันขาไว้
ก็ยากแล้ว
หน้าเด็กจังเลยค่ะพี่วอ
ครับผมขอบคุณครับ
เหมือนเป็นเพื่อนกันอ่ะก็คือว่าพอแล้ว
จริงๆแล้วพี่ห่างจากผม25 ปีเอ้ย5 ปีเนี่ย
25 ปีโอ้โห
พี่ห่างจากผม5 ปีเลยนะแต่แบบดูเหมือนเด็กมากทุกคนคงตกใจใช่ไหมครับว่าทำไมพี่มอถึง
อายุพี่
หน้าเด็ก
เท่าเนื้อคู่หนูเลยหมอดูบอกมาว่าเนื้อคู่หนูอายุ20
เฮ้ย
จริงปะ
ต้องช็อตอย่างนี้ปะเนี่ย ต้องช็อตแล้ว
จริง
คนเนี้ย
จริงปะ
ต้องสอดแต่ต้องแบบ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เรามาทอล์กกันนะฮะก็อยากถามอะไรนะครับ อยากถามอะไรก็ต้อง ถามมาได้เลยเดี๋ยวพี่วอตอบเอง นี่สิผม มีใครไม่มีใครอยากถามไม่มีใครอยากรู้หรอว่าวันนี้เราไปทำอะไรมาบ้าง
เออ
เฮ้ย
มันก็ต้องขายบ้าง
tie-in tie-in ปะ
แบรนด์ ambassador
Tie-in ปะ ถ้าทุกคนไม่รู้อย่า <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรนะครับเข้าเว็บนะครับ
เข้าเว็บอะไรครับ
เข้าเว็บเข้าเว็บ
เว็บ ตัวผมเองก็ยังไม่โหลดเลยครับ
จะบอกให้เขารู้นะครับแต่ว่าเราเป็น ambassador แต่ว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
หยิ่นวอหรือพร้อมวอคะ
พร้อมครับพร้อมบวกครับ
ทำไมวันนี้พร้อมวอแวร์พี่วอเก่ง
ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่า
ซีรีส์ on เมื่อไหร่คะอยากได้ไอจีพี่วอ
ไม่ให้ครับ
พี่พร้อมอยู่มอบ้างไหมไม่เคยเจอเลย
ฮะ
พี่พร้อม
จริงๆก็อยู่นะครับแต่ว่าไม่ไปเรียนเฉย
ทุกคนล้วนอยากรู้ส่วนสูงของพี่วอค่ะ
ส่วนพี่วอเท่าไหร่ครับ
3 เมตรอ่ะ3 เมตร 50
หาร 2 150
เฮ้ย
ผมเอาเดี๋ยวผมจริงๆ
วันนี้พี่พร้อมแหวกเสื้อเก่งมาก
เฮ้ย
จริงๆธรรมดาธรรมดา
เขาจะแหวกเยอะกว่านี้ผมห้ามไว้เฉย
ธรรมดาธรรมดา
จริงๆเขาชอบโชว์ โชว์ออฟเนี่ยเผลอๆผมก็ดึงขึ้น
รับงานเอ็นไหมคะ
นี่ไงนี่ไง
อะไรเบล
เนี่ย
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
รับงานเอ็นนะฮะเนี่ยนะฮะเอ็นไก่
เฮ้ย
ไม่ได้เล่นครับ ไม่ได้เล่นครับจังหวะนี้ ก็เรียนเครื่องกลและสิ่งแวดล้อมครับเรียนเครื่องกลครับ เขาบอกว่าอยากให้พี่วอร้องเพลง
ไม่มีใครบอกไม่เห็นมี
นี่ไง สุดท้ายเนี่ยคืออยากให้พี่วอร้องเพลง คุณครับผมว่ามันน่าจะกินได้นะคุณ
ขออนุญาตคิดค่ะ วอมาล้อมเอาผ้าจับเถอะผ้าขวามือ
คุณ
วอผ้าขวามือตรง
เนี่ย
ตู้เย็นอ่ะ
คุณเนี่ยคุณคิดไม่ได้ไง
อะไรที่มันเยอะเกินไป
คุณคิดไม่ได้ไงคุณ
มันก็จะ
มันร้อน
คุณคิดไม่ได้ไง ไม่ผมต้องหลบทางก่อน
พี่วอเป็นคนตลกสถาปัตย์เรียนยากไหมคะพี่วอ
วาง
ฮะ
สถาปัตย์เรียนยากไหม
อยากให้พี่พร้อมร้องเพลงด้วยค่ะ
เขาบอกว่าพี่วออยากให้พี่วอร้องเพลงปะ พี่อ่านดูดี
กินคำใหญ่ๆให้ดูหน่อยพี่
ได้แล้วเอาจริงๆ
ๆมันยังไม่นี่เลย
เออน่าจะถูกแล้วแหละ
ไม่พักไว้ก่อน
ใช่เราควรพักผมว่าพี่ควรพัก
นี่ไปนอนแล้ว
นี่นะครับเราก็รอให้ เส้นอืดนะครับเส้นมันอืด
โพสให้ชาวแคปหน่อยค่ะชาวแคปนี่อยู่ประเทศอะไรวะ
ชาวแคป
ชาวแคปชาวแคป
แคปตันเลย
โอเค
เนี่ยมันจะได้หายอยู่ในเก้าอี้ตัวเนี้ยแต่ถ้ามันแบบหักไปจริงๆมันจะ โอ้
นะครับ สวัสดี590คนนะครับที่ยังอยากรู้ว่ามีใครดูบ้าง มีกิ๊กพี่บอปะ
เฮ้ย คุณต้องปิดฝาไว้อะไม่งั้นความร้อนมันจะเนี่ย
จริงป่ะคุณ
มันจะออก
จริงป่ะคุณ
นี่ไป เนี่ย
ปิด <laughs> ผิดถ้วยคุณผิดถ้วยคุณต้องปิดถ้วยนี้คุณ เอ้ยอันนี้อร่อย ไม่คืออะไรนะ
หรือ ว่ามันเหนียวอะเนื้อแดดเดียว
หมูทอด ว่าทำอาหารแต่ไม่มีอาหารแดกแล้ว
อ่ะมีมุกมาหนึ่งมุก อยากเป็นคางคกค่ะจะได้ขึ้นวอ
ว้าว
จริงปะเนี่ย
จริงปะ
จริงปะเนี่ย เฮ้ยคิดไม่ถึงเลยเนี่ย
ถ้าจบมาผมไปเรียนคณะพี่พร้อมไม่มีนะครับคณะพี่พร้อม
เฮ้ยคุณตั้งเลย
ไม่มีนะครับ
คุณอธิการบดีไม่ใช่เหรอ
ผมเป็นอธิการผมไม่สามารถทำได้นะครับคณะพี่พร้อมไม่มีนะครับ จะเรียนเกี่ยวกับอะไรวะคณะผม เขาว่าอีสานให้ฟังหน่อย
แง่คุยกันผมคุณน่ารัก
เอาจริงไหม
กล้ามพี่วออุ้ยเขาบอกว่ากล้ามพี่วอ
พูดไม่ได้ อะไร
นี่ทำมา จริงๆตอนแรกพี่แกไม่มีกล้ามนะครับแกเพิ่ง
พี่วอเป็นไรอ่ะ
มาจากยิมนะครับประมาณ15 นาทีที่แล้วนะ
พี่
ครับ
แหละ15 นาทีแล้วกินกล้าม
happy birthday หนูหน่อยค่ะ
พี่วอเรียนสถาปัตย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่วอคิดไม่ถึงหรอแต่หนูคิดถึงนะอืม
ผมนึกว่า บอกเขาไปว่าได้หนึ่งรอยยิ้มอยู่
หนึ่งได้หนึ่งรอยยิ้มเนี่ย
อุ๊ย มียี่หว่าบอกว่าออมสินว่าจะคอไปชนแบบ Wi-Fi อยู่ไม่ทัน
เฮ้ยออกไปไปที่ออมสินไป
ไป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 
อ่ะทุกคน
ไป
ไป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 
ปิดไลฟ์
ไป
เจอกันนะครับทุกคน
เจอ ปิดเลยปิดเลยไม่ทำละ
ออมสิน
ผมจะไปนอนแล้วนะครับอย่าโทรมานะครับอย่านะ ตอนนี้ก็รออืดอยู่ ทำไมมันเนี่ย ทำไมมันอืดช้าจัง
ตอนแรกตั้งใจสอบมหิดลแต่พอเจอพี่พร้อมขอนแก่นก็น่าสนใจขึ้นมาเลย
โอ้ย
พี่กินอะไรอ่ะกินเหมือนกะเพราอุ้ยทำไมน้องได้กลิ่นวะ
เฮ้ย
อันนี้เริ่มแปลกละ
สรุปอยู่ข้างห้องนะ
เออ
เปิดไปเอ้า
เอาน้องมาดิ ตอนนี้นะครับก็
มันได้แล้วเทน้ำออก
อยากได้ไอจีพี่ผู้หญิงเสื้อแดงข้างหลังค่ะ
อ๋ออ๋อคนนี้ใช่ไหม
อ๋อคนนี้ใช่ไหมคนนี้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเธอมาอยู่ตั้งนานแล้วแหละ
เอาดีๆที่แบบใครอ่ะ
เขาชอบเล่นมุกมันคือมุก
มึง กูเริ่มกลัว
ไม่ไงผมไม่กลัวผี FC เขาเลยชอบหยอกอย่างนี้ตลอดเวลา
มีคนเริ่มกลัว
หรอ
ผมไลฟ์ใช่
ไม่ช่วยกู
มีคนในห้องนี้กลัวนะครับ
มีคนในห้องนี้กลัวนะครับก็
เพราะฉะนั้นขอความกรุณาเล่นอีกเยอะๆนะครับ
เอาไม่ได้
ผมว่ามันได้แล้วแหละ
ได้เอาเทน้ำ
อยากลบพี่วอออกจากฮาร์ดดิสก์แต่พี่วอติดอยู่ในดิสฮาร์ดเฮ้ย
ได้อีกแล้วอ่ะ
ผม
ได้อีกหนึ่งหานะ
ว่า ผมว่าพี่สะบัดจน
ขอเพลง Happy Birthday หน่อยค่ะพี่
คอเคล็ด
ฮะ
จะได้ทำไมเนี่ย
เฮ้ยคุณไม่ร้อนเหรอมันสุดยอดจริง
เนี่ย อยากเป็นมาม่าให้พี่กินกัน หกเลยเหรอ
ตอนนี้ไม่มีใคร
แม่ง มึงนี่
ไม่
หกเลยเหรอ วอทำดีๆช่วยกันเก็บ
ไม่พี่มันกินได้พี่มันกินได้มันยังร้อนอยู่
อย่าบอกแล้วหกใส่ไม่ใช่หกใส่อ่าง
โอ้
นางจะเทน้ำทิ้งแล้วหกใส่อ่าง
ไม่พี่มันกินได้อยู่มันกินได้อยู่
เฮ้ยมันร้อนอยู่
ใช่ใช่
คอมเมนต์บอกว่าลาก่อนน้องมาม่า
ไม่ทุกคน ไม่ทุกคน
ไม่ได้กินแล้วหรอมาม่า ออมโผล่หน้าไปหน่อย
ไม่ทุกคน ทุกคนกินได้อยู่ทุกคนพี่อย่าเพิ่งดึงโทรศัพท์ขึ้นมาพี่
ได้ได้ เกิดความผิดพลาด
เกิดความผิดพลาดทางเล็กน้อยนะครับ
นิดหน่อยครับแต่เราไม่ได้ทำมาม่าหกแม้แต่อย่างใด
ใช่ครับทุก
จริงๆ
คนจิตปรุงแต่งไง
คุณอย่าไปคิดอย่างนั้นคุณอย่าไปคิดว่ามาม่ามันหกจริงๆมันไม่หกคุณแค่เห็นภาพหลอน
ใช่ทุกคนแค่เห็นภาพหลอนนะ
เขาบอกว่าวันนี้วันหยุดเชื้อโรคไม่ทำงานค่ะ
อ๋อเชื้อโรคไม่ทำงาน เนี่ยเห็นไหมคนคิด positive ก็มี ต้องทำไงพอละ ทำไง ลองมา เดินไป นะครับทุกคนนะครับก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรนะทุกคนก็แค่แบบ
แบบสร้างสถานการณ์ให้มัน
ใช่ให้มันเหมือน
คลิปมันดูแบบมีอะไร
ใช่คลิปมันดูมีอะไรเฉยเพราะว่าผมแบบกลัวทุกคนเบื่อนะครับตอนนี้ก็มา
ไม่ได้มี
ใช่มาม่าก็อยู่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยทุกคน นะฮะก็ เดี๋ยวเราจะมาคน
โคตรส้นตีน
นะครับพี่วอคนมาม่าไหมครับพี่วอ นี่นะฮะ นี่ครับ
นี่ครับ อันนี้คือขั้นที่สองใช่ไหม คือการ
ใช่
เอามาม่ามาขยี้กับผงปรุงรสนะครับ
นี่ครับ มันน่าอร่อยมากเลยนะทุกคน นี่ฝีมือเชฟมิชลินนะครับ
มิชลิน
เย้
คือเคยเป็นช่างมาก่อนทำงานอยู่มิชลินมา
เป็นเชฟนะครับ
เชฟโรเลตหรือเปล่า เฮ้ย
นี่ครับตอนนี้เราก็กำลัง
ไอ้นี่เปล่าเอ็นไก่ทอด
เดี๋ยวค่อยใส่ดีกว่า ผมว่าแค่นี้มันก็น่าจะเยอะแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยครับ
นะครับชิมครับจังหวะนี้
ผมว่า
ตอนนี้พี่ใช่
ให้ผมชิมเหรอผมเพิ่งกินข้าวมาเนี่ย
ใช่พี่วอต้องชิมครับ
เดี๋ยวนะ ชิมแล้วครับ
รสชาติเป็นไงบ้างครับพี่ อร่อยใช่ไหมครับโอเคครับ เชฟบะ เชฟเขาน้องเขาบอกว่าเชฟบะ
บะเปิดแต่เด็ดอุ้ย
ดูดูดู
มันหันจริง
ดู
เนี่ย
ดูนะดูความ
หลักของนิวกฎของนิวตันไง
ดูนะครับว่านั่งยังไงให้เก้าอี้มันพังเหรอพี่จะนั่งยังไง
มันพังอยู่แล้วพี่ไม่ได้นั่งให้มันพัง
นะครับเราก็สำเร็จเป็นลุล่วงไปด้วยดีนะครับการที่เราทำอาหารที่ยากที่สุดนะครับ ก็ ขออนุญาตปิดไลน์นะครับแล้วก็จะไปกินมาม่าเกาหลีสุดแสนจะ
คอนเทนต์คุณ
น่ากิน
เหมือนไม่มีอะไรเลย
คอนเทนต์ผมคือการทำอาหารแล้วมันก็ซิทคอมแค่นั้นเองครับ เอาละครับเราก็ ค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับเมื่อชาติต้องการนะครับ
ครับผม
เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เราจะไปกินมาม่าเกาหลีกันละ